คร
สวัสดีคัรับ
บ
มาต่อกันคลิปที่สามครับ คลิปนี้พี่เล็กจะนำเสนออะไรครับพี่เล็กครับ
คือมันเป็นโซนที่ผมภูมิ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 ใจเสนอจริงๆ ทางร้าน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโซนนี้เราทำมาประมาณถ้าถ้านับแล้วประมาณ สาม ปี
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบนี้ แต่เนี้ยมีลูกค้าเรียกร้องบอกว่า
อืม
ถ้าเกิดอยากได้หัวนอกแท้ แล้วก็แบบทางร้านเก็บงานให้ได้เลยไหมเก็บงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทางร้านทำให้เลยอย่างเงี้ยเราก็เลยเกิดไอเดียว่าเออถ้าอย่างนั้นเราก็ลองทำตัวนี้ลองมาแรกๆก็ทำมาไม่เยอะครับ
ครับ
แต่มันผลผล feedback กลับมาเกินเกินคาด
ครับ
เกินคาดมาก ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
ใช่
ตอนนี้ก็เลยทำมาเกือบทุกรุ่น มั่นใจได้นะครับ อันนี้เป็นหัว rebuild จริงพรีเมียม แต่ไม่ใช่หัวผุ ไม่ใช่หัวผุ หัวที่มาเป็นแบบนี้ได้ทางร้านเนี่ยเราคัดจากหัวดีสวย สมมุติว่าหัวเมกาเนี่ยผมได้มาเปิดตู้ครั้งหนึ่งยี่สิบหัว เราจะคัดเลยว่าหัวไหนดี พอคัดมาปุ๊บอ่ะหัวนี้ดีได้ประมาณสามหัวเอง เราส่งเข้าโรงงาน ข้างในเราเปลี่ยนใหม่หมด ข้างนอกเราทำสีสีผมทำเนี่ยคืออบนะฮะ สีไม่ต้องห่วงนะไม่ไม่ใช่ว่าคุณใช้ไปปีเดียวสาดสีแล้วมันจะลอก อันนี้เป็นสีโรงงาน อบการันตีครับตัวนี้อ่า
ขนาดว่าเราคัดข้างในเราก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยน
โอ้โหถือว่าสุดยอด
อ่ะมาดูง่ายๆครับตัวนี้ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ผมทำให้มันกลับมาเป็นป้ายแดงได้ ลองเปิดดูข้างในได้ครับ
เกิดก่อนเอ้ยเกิดพร้อมอ้วนน้ำซิ่งอ่ะ
ใช่ใช่
เกิดพร้อมมือกล้องอ่ะรุ่นเนี้ย
อ๋อเราเราเปิดดูได้ครับ
เกิดพร้อมกันเลย
เราเปิดดูได้ว่าที่พูดมาเป็นจริงไหม สวยไหมครับ อันนี้หัวสามสิบปีครับ
โอ้โหเนี่ยผมงงว่าพี่ไปหาอะไรมาได้ไงผมพยายามตามหาอะไรมันไม่มีนะพี่
อ่า คือด้วยความที่เราเป็นเชียงกงอะฮะ เรามีความชำนาญด้านนี้
อะไรพวกช่องแอร์
สำหรับลูกค้าอยากเปลี่ยนก็สั่งเราได้นะอ่า สั่งเราได้
หายากพวกช่องแอร์พวกเนี้ยหายากแต่พวกข้างประตูก็พอได้อยู่แต่ช่องแอร์เนี่ยบางทีเราถามไม่มี
ครับ ไม่มีหายากครับ
แต่ทางเชียงกงสระบุรีหาได้แล้วก็เต็มทุกจุดเลย
เนี่ยใครจะเชื่อว่าหัวร้อยสิบห้าสวยไหมครับ
ถ้าอย่างเงี้ย แต่ถ้าอย่างเงี้ยสสำหรับคนที่รักรักในร้อยสิบห้านะ
บางทีมันก็ไอ้นี่ว่าบางทีมันก็เป็นประกัน
ใช่ บริษัทประกันก็มา
ประกัน รถเขาทำประกันทีเนี้ย
ใช่
พอชนมาปุ๊บพอเขารู้ว่ามีที่นี่เขาก็ยกให้ลูกค้าเลยดีกว่าลูกค้าจะไปเสียเวลา
ใช่ เนี่ยเราไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าชุดสายไฟเห็นไหมครับ
ยังอยู่
เห็นไหมฮะ ชุดสายไฟยังอยู่
ครบเลย
ครบครับ ไม่ต้องห่วงครับ
สุดยอดมาก
แล้วก็ตู้แอร์คอยเย็นในหัว ทางร้านการันตีนะครับ ทุกหัวต้องครบ อ่า
ที่ต้องมารีวิวหัวนี้ก็เพราะว่าทางร้านอยากจะได้เราสั่งได้สมมติว่าอยากสมมติหัวนี้ขายแล้วอยากได้อีกมี
สั่งได้ ต้องดูคุณภาพด้วยว่าว่าว่าหัวที่ผมจะไปทำเนี่ยมันมันมันคุณภาพดีไหม
อ่าต้องรอ ครับผูผูไม่เอา
ถ้าเกิด ไม่เอาเลยไม่เอา เพราะว่าถ้าเกิดไปทำอย่างนั้นมันจะกลายเป็นการว่าเอาหัวสนิมไปทำหลอกลูกค้า เราไม่ทำที่นี่เราไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ย้อมแมวเป็นแบบย้อมแมว
แล้วแล้ว
อันนี้คือรีวิว
แล้วสมมติลูกค้าอยากส่งให้พี่รีวิวพี่รับไหม
เอ่อหมายถึงลูกค้าให้ผมรีวิว
ใช่ปีหัวของเขาแบบ
ผมไม่ได้รับครับไม่ได้รับเราเราเราทำเฉพาะของเรา
ไม่รับใช่ไหม
ครับผม
ก็คือรีวิวเฉพาะหัวที่มันสวยจริงๆอ่ะมาดูหัวนี้อันนี้ก็พอๆกัน
ใช่เราขาย อันนี้ซูเปอร์เซีย
อันนี้ก็ อ่ายี่สิบกว่าปีเหมือนกัน
สามสิบกว่าปีพอๆกันเลยสามสิบกว่าปีตัวนี้
น่าจะมาพร้อมกันกับรถเลยนะ
อันนี้สามสิบเลยเหรอพี่เกิดก่อนอ้วนนะเนี่ย
ประมาณถึงกันเกิดก่อนนะ
ดูอ้วนมาดูรถสามสิบกว่าปีมาดูข้างใน
ซูเปอร์เซียครับตัวนี้ใครจะเชื่อนะครับว่าซูเปอร์เซียสามารถคืนคืนชีพได้
เนี่ย ร้านไหนที่เป็นรถต้นตระกูลอยากจะเอาหัวไปเปลี่ยน
ใช่
คงทนคงเดิมเอาไว้นี่มาดูเลยเหมือนเหมือนออกห้างป้ายแดงวันแรกเลย
ดู ดูคอนโซลคอนโซลใหม่หมดครับ
ทำได้ยังไง ไปหาอะไรได้ยังไงครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผมยอมเลยนะผมหาแล้วมันไม่มีช่องแอร์อย่างเงี้ยไปตามหายังไงร้านไหนมันก็ไม่มีนะ
เนี่ยอย่างสีเราก็พยายามเอาเป็นสีเดิมให้อ่าสีเดิม
โอ้โห นี่แหละที่ผมอยากจะอยากจะอยากจะ present เลย
เนี่ยเราเก็บงานให้ดูนะครับดูเราเก็บงานให้หมดนะครับใหม่หมด
ยอมรับ อันนี้คือ เขาเรียกว่า signature ของสระบุรีเลยนะหัวรีวิวเนี่ยเพราะว่าที่อื่นไม่ค่อยมี
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ไม่ค่อยมีครับ
นะครับบริษัทไฟแนนซ์ไหนที่เห็นหรือว่าเจ้าของรถไหนที่เกิดอุบัติเหตุอยากจะแนะนำไฟแนนซ์ให้มาที่สระบุรีได้เลย
แล้วอันนี้แล้วอันนี้พิเศษด้วยนะเป็นหัวสูงด้วยนะ
อย่าง อ่า อ๋อตัวนี้หัวโหนก
หัวหัวสูงด้วยนะครับเวลาหัวสูงข้อดีอย่างเวลานั่งอ่ะ
อ่าหัวสูง
สบาย
ครับ
แต่อันนี้ก็เรียกซูเปอร์เสียเหมือนกัน
เนี่ย สิบล้อท่านไหนที่เกิดอุบัติเหตุไม่อยากรอ ไม่อยากรอนั่งรอเคาะพ่นสีอะไรก็
อ่า อ่าสำหรับเอฟ วีเอ็ม Deca
อืม
เอฟ วี เอ็ม Deca นะครับสำหรับท่านที่ประสบอุบัติเหตุหรือเป็นหัวล็อกกี้อยากมาใส่เห็นไหมป้ายแดงเรามีขายนะครับ
อืม อืม ครับ
วิกเตอร์เห็นไหมฮะมี
สุดยอดเลยนะครับ
อ่าหัววิกเตอร์อ่าต้องต้องดูแบบนี้นะครับต้องดูที่ข้างประตูนิดนึงอ่าถ้าข้างประตูมันจะมีรหัสบอกถ้าเป็น
ครับ
เอฟ จี แปด เจ พวกนี้จะติดเครื่อง เจ โอ แปด
เจ โอ แปด
พวกนี้เป็นหกล้อ
หกล้อยางใหญ่
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นพวก เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ดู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 ตุ๊กตาหน้าเห็นไหมฮะมันจะเป็นตัว
ครับครับใหญ่ยาวสูง
ยาวพวกนี้จะติดพวกเครื่อง พี สิบเอ็ด กับ เอ โอ เก้า
อ๋อตัวนี้เป็นสิบล้อ
เป็นสิบล้อแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยผมจะจัดให้ตรงรุ่นลูกค้าเพราะถ้าเกิดคุณซื้อตัวนี้ไปต้องไปแปลงอีก
อ
เพราะคุณเป็นหกืล้อ
มครับ
อ่าวิกเตอร์มันจะมีสองแบบเป็นหกล้อกับสิบล้อ
ครับสังเกตขาขาจับแชสซีมันจะยาวกับสั้น
ใช่แต่ว่าขนาดหัวเท่ากันหมด
กันชนมันก็จะใหญ่ต่างกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับเราเราก็มีแต่สังเกตผมมาแรกๆอ่ะหัววิกเตอร์เยอะมากนี่ขายดีมากเลย
ตอน ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว
โอ้
เหลือแค่นี้เหลือน้อยมากแล้ว
แล้วแล้วมีอีกไหมถ้าเกิดหมดมีไหมมาหรือว่า
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพราะตอนนี้ผมจัดเฉพาะหัว วิกเตอร์ตัวนี้ที่เป็นหกล้อ เอฟ จี แปด เจ ตอนนี้ผมทำโปรอยู่นะครับเริ่มต้นที่
ครับ
สามแสน
โอ้โหเริ่มต้นนี่หัวใหม่นะเนี่ยทุกคนหัวใหม่นะครับ
หัวใหม่ครับ
สวยมาก
สำหรับท่านที่เป็นเมกาอยากมาเปลี่ยนได้เลย
ราคาดีมาก นี่แหละใครที่เกิดอุบัติเหตุนะไม่ต้องไปเคาะให้มันเสียเวลานะครับ
อ่า ครับ
เราก็เอา turn ไงเอาหัวเนี่ย
อ่า
turn ไป
ได้
นะครับเราก็จะได้ไม่เสียเวลาทำมาหากิน
อ่าก็จะมีหลาย
จากสามเดือนก็เหลืออาทิตย์หนึ่ง
ก็จะมีหลายแบบอย่างเงี้ยเดก้าสองใบปัดอย่างเงี้ยเราเปิดดูข้างในได้นะครับว่าใหม่จริงไหม
สามยี่
อ่า
สามยี่ จี เอ็กซ์ แซด สามยี่มีซุ้มล้อตรงรุ่นบ้านเรา
อันนี้ลองเปิดดูได้ครับอันนี้เป็นหัวฮ่องกงตรงรุ่นบ้านเรา
อือหือ เอาง่ายๆก็คือแม็กแม็กโหลดอ่ะถ้าบ้านเราก็แม็กโหลดอ่ะเพราะว่ามันเป็นกระจกไฟฟ้า
ใช่
แม็กโหลดปีห้าหนึ่ง
อัน อันนี้เป็นกระจกแบบพับได้ด้วยนะ
โอ้โห เป็นตัวแม็กโหลดนะครับเบาะเบาะอันนี้ไหมเบาะถุงลมไหม อื
สวยครับตัวนี้
สุดยอดสุดยอด ตัวนี้ยังใช้อยู่ที่บ้านเราเยอะ
ตัวนี้เป็นรุ่นนิยมอยู่แล้วครับตัวนี้บ้านเรานิยมมาก
ยังยังไม่หายไปจากบ้านเรายังอยู่
ก็คือ มันเป็นยังไงเป็นรุ่นนิยมจริงๆราคาราคาไม่ตกนะครับรุ่นนี้ราคาไม่ตก
ใครที่หาอยู่ก็มาได้นี่อย่างล็อกกี้ก็ยังมีอย่างเนี่ยซีรีส์ห้าร้อยก็ยังมี
อ่า
นะครับ มี
สวยๆครับเมกาเหมือนกันครับสวยๆครับ
เมกาห้าร้อยก็มี อันนี้
อันนี้สามใบปัด
อ่าอันนี้สามใบปัด
สามใบปัดเราก็ทำนะครับเผื่อ เป็นป้ายแดงเราก็มีนะครับอ่า ไม่ใช่มีสองใบปัดอย่างเดียวสายปัดเราก็มี
ถ้าถ้าสามใบปัดก็ยกใส่สิบล้อได้แต่ไม่ไม่ต้องใส่ซุ้ม
ไม่ต้องใส่ซุ้มใช่
วางลงได้เลยไม่ต้องใส่ซุ้มตัวนี้เพราะว่าเขาจะแทนปีกเขาได้เลยกว้างพอดี
ใช่ พอดีครับอ่า
ล็อกกี้ก็มีนะครับ
นี่ล็อกกี้ด้านนี้ก็มีสวยๆ
อ่าอ่านี่ล็อกกี้นี่ตรงรุ่นบ้านเราหัวตองเก้า
ครับ หัวนิสสันก็สวยนะลองดูนะครับตัวนี้ <laughs> อ่าสี่ห้าสี่คอนดอร์
อันนี้เขาเรียกนิสสันอะไรครับพี่ คอนดอร์สี่ห้าสี่
ครับตัวนี้จะเป็นสเปคตรงรุ่นบ้านเรา
อ๋อตัวนี้
เราเปิดดูข้างในนะครับว่าสวยจริงไหมครับตัวนี้
เนี่ยผม
สำหรับท่านที่มีที่ใช้คอนดอร์สี่สามศูนย์มาเปลี่ยนได้เลยนะหรือหัวแตงโมอย่างเงี้ยอ่า
นี่อ้วน อะไรข้างในสวยมาก
สวยไหมครับ
เดิมเลย
<laughs> สวยไหมครับ
สวยมาก
ดูลองดูสีที่ทำที่หัวรถนะครับ
เงามาก
เอามือจับได้เลยครับเป็นสีโรงงานครับ
เหมือนเหมือนสีรถป้ายแดงเลยอ่ะ
ครับ
อ้วน เนี่ยทางเนี้ยทางทางสระบุรีเขาเปลี่ยนยันกรประตูเลยนะ กรประตูก็เปลี่ยนเลยพี่
ใช่ครับ
เอาใจใส่ทุกขั้นตอนอะกรประตูใหม่เนี่ยดูฟังเสียงอันนี้ก็ใหม่นี่อ้วนดูเอามีมีลูกยางด้วย เขาใส่ใจจริงๆเออ
อ่า
อ่า ของใหม่ โอ้โห
ลองชมหัวล็อกกี้ก่อนไหมครับว่าสภาพเป็นไงลองเปิดลองเปิดดูครับ
อ่าดูข้างในที่อ้วน
สวยไหมครับ
ที่ยังมีกรใหม่
เออกรใหม่สุดยอด
สวยไหมครับ
เอาใจใส่ทุกรายละเอียดจริงๆ เปลี่ยนกรให้ใหม่หมดเลยประตูอะ แบบนี้เมียก็หมดสิทธิ์ตกรถเลยพี่
ใช่
ถ้าเอาเมียไปด้วยเมียไม่ตกรถเลยเพราะว่ามันกรประตูใหม่
ใช่ ครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด เอาใจใส่ทุกขั้นตอนจริงๆครับ ดูเสียงเปิดประตูยังใหม่
อันนี้เหมือนแบบเหมือนแบบรื้อทำหมดทั้งหัวเลยนะครับพี่
เปลี่ยนด้วย
คืออย่างนี้เรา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 รื้อออกทำใหม่ให้เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไรด้วย อะไรเก่าก็เอามาใส่คันที่มันขาด
คือ คือถ้าเป็นพวกคอนโซลคอนโซลเนี่ยถ้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเก่ามันจะเป็นลายหมดแล้วแตกลายงานหมดแล้วเราก็เปลี่ยนเลย
นี่แหละผมชอบตรงนี้แหละ
เมื่อก่อนนี้เรามีเยอะมากนะครับล็อกกี้นี่มีประมาณเกือบยี่สิบหัวเนี่ยตอนนี้เหลือแค่นี้
ครับเดก้าก็เยอะ
<laughs> ขายดีมาก ครับตอนนี้เหลือแค่นั้นแหละครับ
อันนี้เป็นสี่ประตูเอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นสี่
ครับ เป็นไฟสี่
สี่สี่สี่ดวง
สี่ตาตาเหลี่ยม
นี่ถ้าเป็นตาหวานอยู่ข้างใน
ใช่ตัวนี้มันจะมาก่อน
ตัวนี้มาก่อนตองเก้า ข้างใน
อันนั้นข้างในเรียกตาหวาน
แต่ล็อกกี้มันจะมีข้อดี ถ้าเป็นพวกมีปีกล้อเนี่ยมันจะใส่ได้สิบได้ทั้งใหม่ทั้งเก่า
ใช่ใช่ใช่
วางได้หมดเลย
แต่ถ้าเป็นหัวกว้างก็ไม่ต้องใส่ซุ้มล็อกกี้จะมีสองแบบจะมีหัวกว้างหัวแคบ
กว้างก็มีครับ
ใช่ ถ้าเป็นกว้างก็ไม่ต้องใส่แคป ไม่ต้องใส่ซุ้มล้อ
อ่าโอ้โหหายากนะคนที่จะเอาหัวรุ่นระดับสามสิบปีมารีวิวอ่ะ
ก็จริงๆเราก็ไม่คิดจะจะจะทำนะแต่ว่าเราลองลูกค้ามาบอกขอให้เราทำอะไรเงี้ยเราก็ลองทำดูพอทำมาผลตอบรับดีมากสามปีที่ผ่านมาถือว่าดีมาก
เพราะว่าลูกค้ามีมีมีหลายระดับหนึ่งระดับที่แบบว่าเอาอันเก่าไปเคาะ
ใช่ครับ ใช
ระดับ่ที่สองก็คือหาซื้อเซียงกงไม่ต้องทำสีระดับที่สามก็คือต้องการพรีเมียม
ใช่ ต้องการแบบว่าหัวหัวแบบมาถึงฉันซื้อแล้วฉันต้องการใส่วิ่งได้เลยฉันไม่ต้องการทำอะไร
ส่วนมากลูกค้าที่ต้องการพรีเมียมก็คือเถ้าแก่
ใช่ใช่
คือมาเจอปุ๊บชอบเลยเอาไปวางเลย
ใช่ใช่
ลูกน้องก็ไปทำงานได้เลย
คือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เออถ้าตอนนี้ปัญหาของของเถ้าแก่ไม่รู้เหมือนกันที่ผมรับฟังมาก็คือถ้าหัวเก่าแอร์ไม่มีน้ำรั่วคนขับไม่ขับ
อืม ครับใช่
เขาก็เลยต้องมาซื้อหัวให้กับพนักงานเขา
ใช่ คนขับทุกวันนี้เลือกได้ครับผม
เลือกได้แล้วครับตอนนี้
ก็ถือว่าสุดยอดตอบโจทย์ได้ดีอ่ะฟูโซ่ก็มีนะ
อันนี้หกสองแปด
ครับ
อ่า
มีหลายหัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้ตาหวานสวย อ่าอันนั้นอันนั้นเป็นหกสองเจ็ดอ่า
ครับอืม
ส่วนเมื่อกี้เราเห็นหัวปลาดุกตัวนั้นที่ผมแนะนำคือหกสองเก้า
ครับ อ๋อหกสองเก้า ตัวใหม่ล่าสุดตัวนั้น
ใช่แต่แล้วแต่คนชอบนะหกสองแปดบางคนก็ชอบแบบเรียบๆก็สวย
ครับ
อ่า
อืมนะครับมีมีมีหลายตัว ก็ถือว่าขายดีมาก
ก็อยากให้มาดูที่ร้านเรามีเรามีอะไรเยอะมากตอนนี้มีอะไรหลายๆแบบมากนะครับแล้วก็อยากให้มาชมสำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนหัวหรือ มาเช็คอินก็ได้แต่นี้มาเช็คอินก็มีนะครับเยอะมากมาถึงก็ถ่ายรูปตรงป้ายเราแล้วก็ขอขอเดินแล้วก็กลับก็ยินดียินดีครับยินดีแล้วก็จะมีพนักงานให้คำแนะนำนะมาปรึกษาได้นะครับ
แล้วแล้วอย่างเนี้ยอย่างหัวเลก้าเนี่ย
ครับ
ผมอยากได้ครบเซตเลยแบบอยากได้เครื่องอยากได้เนี่ย
อืม
จัดหาหาได้เลยใช่ไหม
คือคือคือผมเนี่ยเวลาเปิดตู้มาทางร้านเปิดตู้มามันจะมีมามาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับพี่อย่างหัวรีวิวเนี่ยคือแบบอ่าผมผมอยากได้หัวแบบเนี้ยเป็นหัวใหม่เงี้ยยก
อยากได้ยกเซ็ต
แต่ได้
เซตมาเงี้ย
แล้วก็ไปลง
หมด
อ่าอยากได้เครื่องอยากได้
เครื่อง
หัวเครื่องเกียร์มาตัดเลยใช่ไหมชุดตัด
อะไรด้วย ใช่
อ่า
ถ้าเป็นจากนั้นต้องสั่ง
ไม่ใช่พี่นี่อย่างหัวเนี้ยมาปุ๊บ
ครับ
รีวิวมาเสร็จปุ๊บ
อ่า
เนี่ยผมจะเอาหัวเนี้ยพี่หาเครื่องให้ผมได้ไหม
ครับ อ๋อสบายเลยครับไม่มีปัญหาอย่างนั้นได้แต่
อ่า คือยัดเครื่องยัดอะไร
ได
แต่ผมเมื่อกี้
ได้หม้
ทำไมจะไม่ได้
ผมเข้าใจว่าเป็นชุดตัดถ้าชุดตัดต้อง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 มาคุยกัน
ใช่ สมมติว่าอ้วนขับรถล็อกกี้เก่าๆมาเนี่ยอยากได้หัวนี้อยากได้เครื่องใหม่
อ่ามาทำที่นี่เลย
สบายเลยครับหรือให้เราหรือให้เราติดตั้งให้ด้วยก็ยิ่งดีเลยครับ
มันทำไมทำไมจะไม่ได้ เออทำไมจะไม่ได้อยากได้ตัวไหนก็ชี้เอาเลย
<laughs> สบาย
สมมติว่าคุณมีล็อกกี้ขับมาอยากจะได้หัวรุ่นใหม่เนี่ยสามยี่เนี่ย
ใช่
อ่า
แล้วก็เครื่องอ่าสองเจ็ดศูนย์สามสองสามศูนย์เนี่ย
อ่า
ชี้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 ปุ๊บ
ทางผมจัดให้ได้หมดเลยครับ
แล้วก็เปลี่ยนกันตรงนั้น
คือวางที่นี่ครบจบหมดทุกอย่าง
นี่นี่
จบครับ
เปลี่ยนกันตรงนั้นนั่นพนักงานอยู่นั่นเปลี่ยนตรงนั้นเลย
ครับ
ไม่เกินสิบห้าวัน
อ่ะยืนยันไม่เกินสิบห้าวัน
อยากได้ตัวไหน
เพราะเพราะเราก็เข้าใจลูกค้าไงว่าลูกค้าเนี่ยมีการมีรถเนี่ยมันต้องใช้งาน บางทีบางทีการหยุดวิ่งเนี่ยมันทำให้เสียโอกาสทางเราก็พยายามกระชับให้สั้นที่สุด
ครับ นี่คือข้อดีของสระ
แต่ขอโทษนะครับระยะเวลาสั้นแต่คุณภาพดีรับประกันการันตีทางร้านการันตีนะครับ
ก็ทีมทีมช่างคุณภาพ
อ่า
แล้วหนึ่งน็อตที่ใช้ก็มีเยอะน็อตที่มากับหัวกับอ่าเป็นน็อตแท้เนี่ย
เป็นน็อตแท้แล้วเราเราเวลาติดตั้งเราก็ไม่ได้คิดค่านงค่าน็อตอยู่แล้ว
เอาง่ายๆเราไม่ได้ใช้น็อตกิโล
ใช่
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่น็อตกิโลเป็นน็อตที่ติดมาจากเชสซีกับหัวที่มันนั่งแท่นมานี่แหละ
ใช่ครับ ถูกต้อง คือถ้าเป็นน็อตน็อตแท้มันจะทน การใช้งานมันจะใช้งานได้ได้ยาวนานกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นน็อตใหม่พูดได้แป๊บเดียวก็หัก
หมุนเข้าหมุนออกก็ง่ายถ้าน็อตแท้
ใช่ใช่ใช่ของผมเป็นน็อตแท้การันตี
โอเคนะครับผม
ครับผม สำหรับวันนี้ก็เดินกับคุณท๊อปแท๊ปมาก็คงได้ประโยชน์เนาะยินดี
โอ้โห
ผมดีผมโอ้ยปลื้มปลื้ม
ผมก็ดีใจนะที่ผมได้เจอพี่เล็กเพราะว่าถามหารอบที่แล้วตามหา
เออ ก็ ใช่ใช่ใช่
รอบนี้ดีใจมากนะครับที่ เอฟ ซี ก็ถามหาพี่เล็ก
ครับ
มาพี่เล็กไปไหนพี่เล็กสุดหล่อไปไหน
โอ้ขอบคุณมากครับเอฟซีขอบคุณมาก
จริงๆในคอมเมนต์อ่านดู
เหรอฮะ
เขาตามเขาติดตามพี่เล็กนะเพราะว่าเขาว่าพี่เล็กพูดให้ความรู้ได้ดี
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยผมจะให้ทางพนักงานผมมาเป็นคนเดินทางผมก็จะจะจะดูก็คืออยากอยากอยากสร้างตัวแทนอ่ะพูดง่ายๆอยากสร้างตัวแทนอะไรเงี้ยอายุเยอะนะครับแต่ยินดีนะใครมาหาผมแนะนำปรึกษาเรื่องรถปรึกษาอะไรแล้วแต่ผมมีทีมงานที่คอยแนะนำให้คุณแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคัสซีเครื่องอ่าคานหน้าเพลาทุกอย่างมาคุยกันได้ที่ร้านนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญ
ครับแล้วก็อายุเยอะ
รับประกันที่นี่ มามาเช็คอินก็ได้นะอ่ามาเช็คอินก็ได้ครับ
ถ่ายรูป
มามาแวะกินน้ำก็ได้
อ่ายินดียินดีครับ <laughs> โอเคนะวันนี้
ครับโอ้โหเต็มอิ่มมากเป็นประโยชน์มาก
สำหรับวันนี้ อ่า
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เล็กครับ
ขอบคุณมากครับคุณครับ
หวังว่า โอกาสหน้าเราจะได้มาเยือนอีก
อ่ะก็
นะครับผม
ถ้ามาที่นี่ก็อยากแบบสบายๆสบายๆครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของคุณท๊อปแท๊ปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับถ้าไงอ่าสนใจที่ร้านเข้ามานะครับหรือมาหาผมโดยตรงก็ได้นะครับยินดีครับผม
บอกว่ามาจากช่องท๊อปแท๊ป
อ่า
พี่เล็กมีส่วนลดให้
ได้ครับได้ได้ครับได้โอเค
ทุกคนเลย ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคร
สวัสดีครับ บ๊ายบัายบ๊ายบายครับ
บ